สวัสดีค่ะช่วนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักกับทางททบ5นะคะคำนี้อยู่กับดิฉันปริชาติใบกวีกมลอาจค่ะประชาชนและคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆร่วมลง,งานามถวาวพรรพรสมเด็จพระนิธิธาีิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีขอให้ส่งหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาที่ราชเจา้ากรมสมเด็จพระเทพพะร,ราสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรเดยเร็วนศาสาราสหาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพร้อมทั้งนำแจก,กันดอกไม้และสิ่งของไปทูลกล้ารุนกรมอมถวายหน้าพระชายาลักษณ์อาทิองค์กรลูกเสือเครือข่ายสภาวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม นายวิรชัยนาคมาศผู้ว,ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยคณะกงสุนกิติมศักดิ์ประเทศติตมอร์เลสเตเป็นจมาราชาลายัยสมาคมในพระบรมราชนุปทัศสมาคมวิศวะฮินดูปาริชาตคณะไทยอาสาป้องกันชาติชม่รมส่งเสริมศิลปะ,ปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลายัยราชภัฏพระนครโครงการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคหนอนพยาธิถิ่นธุรกันดานคณะนักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระนิธิธาที่ราชเก้า กรมสมเด็จพระเทพร,รัตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทีมงานผู้บริหารแพทย์และบุคลากรโรงพยาบาล s อ h ชสมรลูกเสือวชิระเอกมณีสมสรลูกเสือภูมิพยักทายาทครูเตือนภาทยากุลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยประจำปีพุทธศักราช2535สำนักพระราชวังเปิดให้โงนามถวายพระพรได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา8นากา30นาทีถึง16นาฬิกา30นาทีโปรดแต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สถาน,นีวิทยุโทรทัศน์กองทบกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมพลังสืบสารรักษาต่อยอดในสารคดีใต้ร่มพระบรารมีบรมราชากตรีวงศวันนี้เสนอตอนอ่างเก็บน้ำย่างชุมชุบชีวิตชาวกุยบุรีติดตามได้กับคุณสมพิษบุตรสารัค่ะ อยู่นี้นะคะคือโครงการอ่างเก็บน้ำยังชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกหนึ่งในพระมาหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสารรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการน้ำและเพิ่มศักยภาพให้กับอ่างเก็บน้ำยังชุมแห่งนี้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นแรงบันดาลใจรวมพลังทุกภาคส่วนสืบสานร,รักษาต่อยอดตามรอยพระบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพัฒนาชาติด้วยน้ํารวมถึงการนําองค์ความรู้การพัฒนาแหล่งน้ําพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างประโยชน์สุขจากสายน้ําของโครงการอนเนื่องมาจากพระราชดำริกแก่ราษฎรได้อย่างทั่วถึง ซึ่งก็รวมถึงโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งบลหัดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกหนึ่งพระมหากรุณาที่คุณอันุพ้น์และพระปีชาสามารถในการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำ ของอ่างเก็บน้ำยางชุมให้เก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นโดยเพิ่มความสูงของสันเขื่อนจึงนับเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพน้ำตามแนวพระราชด,ดำริแห่งแรกที่ถือเป็นต้นแบบให้กับกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลจเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระกิจฐานไว้เมื่อปี2546โดยให้พิ่เจรณาเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำของอ่างเก็บน้ำยางชุมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นป่าคุยบุรีตลอดจนมีปริมาณน้ำเพียงพอส่งให้กับพื้นที่เพาะปลูกที่ประสบปัญหาการขลัดแคลนน้ำตลอดจนบรรเทาปัญหาอุทกภัยจึงนับเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างสำเร็จผลคณะได้เดินทางมาที่ กุยบุรีก็ได้มาสำรวจแล้วก็ติดตามโครงการพระรามบิเป็นโครงการซึ่งประชาชนทรับซึงอย่างยิ่งจากคนที่มีหนิสินจากคนที่ไม่มีที่ดินทำกินหลังจากที่เขาได้รับที่ดินในการจัดสรรที่เขาทำกินโครงการพระมบิจากการสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ของกุยบุรีของประจวบทำให้ในปัจจุบันเขาสามารถที่จะมีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีที่จุดนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำยางชุมหลังจากที่ปี48ในหลวงเสด็จแล้วก็เพิ่มความจุของอ่างโดยสร้างทางระบายน้ำฉุกเฉินในสิวิิวเวเนให้สูงขึ้นทำให้เพิ่มมา,มาอีก9.1ล้านครับถึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชโองารพัฒนาต่อยอดงานพัฒนาแหล่งน้ำ ได้สร้างความมั่นคงทางด้านน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่ได้มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพซึ่งเมื่อก่อนปลูกพืชผักอะไรก็ไม่ได้ผลเกิดปัญหาภัยแล้งแต่วันนี้พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้เจริญเติบโตสามารถเก็บเกี่ยวได้ตามฤดูกาลทำให้รัชดอมีอไรายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำอย่างชุ่มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้ใช้ได้ตลอดทั้งปีอ่างเก็บน้ำยังชุมนะครับก็มีการปรับปรุงนะครับอ่างเมื่อปี2446นะครับและเสร็จในป,ปี1 8เป็นโครงการผลิตซึ่งในหลวงรชการที่9องค์มีคำมหลิว่าให้เก็บกักน้ําให้มากขึ้นโดยกรมทานมาดำเนิน,นการก่อสร้างอีกปีนะครับก็ความจุเดิมนะครับประมาณ30ประมาณ30ล้านนะครับก็เพิ่มความจุเป็น41ล้านเพิ่มจากของเดิมประมาณ9ล้าน ลูกบาทเม็ดนะครับตรงนี้เองนะครับสามารถก่อเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนประมาณนะครับเพิ่มอีก5,000ไร่เป็นประมาณ23,000ไร่ด้วยกันนะครับอ่างเก็บน้ำยังชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันนี้จึงยังคงหล่อเลี้ยงชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลิกฟื้นความแห้งแล้งคืนพื้นป่าคุยบุรีสู่ความอดุดมสมบูรณ์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย พราะมีน้ําจับอ่างเก็บน้ำํำยางชมุมอ่างเก็บน้ําพระราชทานชุกชีวิตชาวกุยบุรีวันนี้นะคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรกันยาวไกลในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืกสารรักษาและต่อยอดโครงการอ่างเก็บน้ำํำยางชมุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานที่แห่งนี้นะคะยังมีทัศนียภาพที่สวยงามกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ผู้คนนิยมเข้ามาเที่ยวชมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทั้งหมดนี้คือพื้นที่แห่งพระมหากราุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมีบรมราชาธิการีรีวงสวัสดีค่ะจบค่ะในพระราชสำนักคำนี้แล้วนะคะช่วงนี้ดิฉันปาริชาติใบกวีกมลอาจพร้อมด้วยทีมงานทุกคนก็ขอ,ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ